Some a ball while some of them a Allah. Sight them a come from me satellites Allah. Army a man, we protect we border. Tactically place MC on every corner. Ball some a ball while some of them a Allah. Sight them a
พี่อาร์มมาดูร้านนี้กัน
อะไร อะไรอ่ะ
เนี่ยร้านเนี้ยร้าน
ไหนไหนไหน หุย
น่ากินมาก
เออ อะไรวะน่ากินอ่ะ ไหนมีอะไรอ่ะ
เนี่ยร้านเนี้ยพี่อาร์มดู
ไหนมีอะไรมันมีอะไร
อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะดูสิ
เฮ้ยที่ไหนวะ
อ่ะน้อยน้อยมาดู
ไหนหุยเออเออ
อุ้ยบรรยากาศเขาดีมากเลยอ่ะ
เออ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 
เห็นไหม โอ
หุยโอ้
้
เฮ้ย ไงดี จับไป วันนี้นะครับตอนนี้ครับก็ถึงเวลากันแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่า ไอ้ร้านเมื่อวานที่น้องเรามาแนะนำลองดูดีว่า มันจะ เมนตี ไอ้หมอกทำไมมันนอนอาซ่าอย่างนี้ จะไปด้วยแล้วสิ ไปไหมล่ะ เก๊กรอหน่อย
ว้าว
พร้อมยังพร้อมยัง เอาละครับผมก็พร้อมเดินทางกันเรียบร้อยแล้วนะครับพวกเราก็ จะเดินทางนะครับโดยใช้เส้นทาง หล่มสักพิษณุโลกนะครับผม เส้นทางที่เนี่ยผมบอกเลยว่าเดินทางสะดวกสบายมากถนนกว้างขวางสะอาดสะอ้าน แล้วเราก็ได้เห็นวิวริมทางตลอดเวลาด้วย มันชิลดีเย้ ระหว่างเดินทางนะครับ เราก็ได้เห็น วิวของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วด้วย เดี๋ยวดูกันเลย นี่แหละครับผมเห็นพระธาตุ พระอะไรเราก็ไม่รู้นะครับ เนี่ย ถึงแล้ว <laughs> นี่นะครับเราก็ถึงแล้วดูวิวกันหน่อยอ่ะแม่ น้อยอ่ะ พวกเราวันนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเราจะทำตามปฏิบัติตามกฎของกระทรวงสาธารณสุขทุกขั้นตอนใส่แมสล้างมือ เราต้องรีบนะครับแข่งกับเวลาเพราะเราจองโต๊ะไว้บ่ายโมง โอ้ my god ชาบูคาเบ นี่ครับทางขึ้น อ่ะ ตรวจ วัดอุณหภูมิ อ่ะโลเกิน แล้วก็เจลล้างมือ พอเดินเข้ามาในร้านนะครับเราก็ได้พบเห็นกับวิวหลักล้าน วิวมัน นี่มันคือกูอยู่ไหนเนี่ยสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยเหรออันนี้เมนูอาหารนะครับเราก็ได้ทำการสั่งชุดใหญ่มาเลย ลมเย็น น้ำโผล่ที่ ถ้ามาสามแล้วยุ่งเลยเนี่ยจะไปนั่งกินบนหลังคาแล้วตอนเนี้ย นี่นะครับ ไหนพริกกระเทียมว้าว
แค่นี้พอไหมพี่อาม
เอาอีกเอาอีกอ๋อ โอ้โหพริกกระเทียมชอบมากเลย เยี่ยมมาก จิ้มคอนเสิร์ตแล้วก็ตักมา น้ำปั่น โอ้โหนี่นะครับผักมาเป็นตะกร้าอย่างนี้เลย แล้ว พระเอกของเราก็มาแล้ว โอ้ย โอเค ขนาดไหนเทียบกับหน้าไปเลย ยกขึ้นมาอีก โอ้ ความใหญ่นี่ทุกคน หมดไหม <laughs> นี่นะครับ ชุดนี้เป็นชุดใหญ่นะครับผมไม่แน่ใจ 1,200 กว่าบาทประมาณเนี่ยฮะ เป็นชุดที่มีครบพร้อมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นหมูสไลด์เนื้อสไลด์อาหารทะเลซีฟู้ดต่างๆนานามาพรึบ โอ้โห กินกันไม่แบบชนิดที่ว่า แหม่
이제와 뭘 어쩌겠어 이미 멀어져 버린 너 다시 돌아올까 핸드폰을 놓지 못해 놓지 못해 yeah.
차마 널 잡지 못한 나를 탓해. 나보다 더 좋은 사람 만나길 바란다는 나의 바보 같은 거짓말. 이렇게 너를 지워, oh, 이렇게 너를 잊어.
ไม่บ่นไม่กลับ ไม่บ่นไม่กลับโอเค อร่อย อร่อยไหม <laughs> นี้เรามาได้ประมาณครึ่งทางแล้วนะ อ่ะ โอเค พร้อมไปต่อไหม ต่อไปพร้อมไปต่อไหมแม่
ต่อค่ะ
โอเคไป ล่าสุดนะครับตอนนี้โอเค มาละ 30% ละ ไปต่อ
달빛 아래 춤을 추는 너의 모습이 아름다워.
อร่อย อร่อยไหม <laughs> ต้อนรับตรุษจีน ระหว่างกินไปนะครับ เราก็จะดูวิวอย่างนี้ไปด้วยเลย น้ำ หอยแมงภู่นิวซีแลนด์ บนเขาค้อ เรามากินหอยแมงภู่นิวซีแลนด์บนเขาค้อ โอ้กระเทียมเยอะๆ มันเยาติ
ยอมมะเงา
เศร้ากันเถอะ
เศร้ากันเถอะ
<laughs> แปลว่าเลิกเล่นละเบื่อแล้วติ
แต่
<laughs>
พี่ตังอ่ะตอนเป็นเด็กไปเล่นสงกรานต์อ่ะ
เออ
อยากเล่นมากไงทีนี้พอเล่นเล่นไปสักพัก
ประวัติ
ป้าอ้วนป้าอ้วนอยากเลิก
อยากเลย
ที่ขึ้นหลังรถกับพี่ไอ
เออขึ้นหลังรถ
ต้องเอาถังครอบไว้อ่ะ
เอาทางครอบไว้ไม่ให้ถูกฝนไม่ให้
<laughs> ยอมหลายเออหนาว
หนาว เสื้อผ้าก็ไม่ได้เอาไปเด็ก
<laughs>
ตอนนั้นพี่อายเขาก็ยังเล่นได้
เด็กสถานการณ์ตอนนี้เป็นไงแม่ ใกล้แล้วเนาะ
อร่อยอร่อย
และสุดท้ายนะครับ เราก็มาถึงจุดนี้ ว้าว อ่ะในที่สุดนะครับผมโอ้โห หมดเปล่าล้อเล่นครับห่อกลับบ้านมันเลือกกินไอติมกันดีกว่า พวกเราครับภาษาวัยรุ่นเราก็จะออกมาเดินสำรวจเส้นทางกัน แบบนี้แหละ ใช่ไหม ผมเราพัดตลอดเวลาเลย ใช่ สังเกตดูว่าผมจะแบบสะบัดรีจอยตลอดเวลาเพราะอะไรเพราะว่าอะไรเพราะว่า กังหันลมอยู่ตรงนั้นทุกคน นี่ เห็นปะ กังหันลมโอ้โหไปลมพัดรีจอย <laughs> มันไม่ขนาดนั้นหรอกแต่ว่าลมที่นี่มันคือชิลมากเยี่ยมไปเลย
이제와 뭘 어쩌겠어. 이미 멀어져 버린.
นี่ครับเรายกกองถ่ายกันมาที่นี่นะฮะสวิตเซอร์แลนด์ประเทศไทย
Some a ball while some of them a Allah. Sight them a come from me satellites Allah. Army a man. Some a ball while some of them a Allah. Sight them a Come from me satellites Allah. Army a man, we protect we border. Tactically place MC on every corner. Ball some a ball while some of them a Allah. Sight them a come from me satellites Allah. Army a man, we protect we border. Tactically place MC on every corner.
เออ
Ball some a ball while some of them a Allah.
ตื่นดิ
Sight them a come from me satellites Allah.
เอ อ
Army a man, we protect we border.
ขึ้นนั่งได้มั้ยนะ อีกร้านแล้วเป็นร้านกาแฟอากง อากงอาม่าอาป้าอาอง
วันนี้นะครับก็1วันเต็มนะครับในเขาค้อเรา เดี๋ยวเราไปดูดีว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปมาต่อที่ร้านนี้เลย
โอ้ยน่ากินนะ เป็นตาแซ่บใช่ปะ ทุกคนมันคืออันนี้นะครับมันคือสมูทตี้แท้เนี่ยผมว่ามันต้องอย่างนี้อ่ะไอ้สมูทตี้ที่เป็นแบบน้ำปั่น น้ำผลไม้ปั่นใส่เย็นอ่ะ ดูละ อย่างนั้นมันไม่ใช่สมูทตี้อย่างเงี้ยสมูทตี้คือจะมีโยเกิร์ตด้วย ทุกคนมันน่ากินจนเราไม่กล้ากินเลยนะเนี่ย ยะได้ดีอ่ะยะได้ดีสู่เขา อุ้ยอันนี้เลยเป็นเป๊กเลย40วันเนี่ย
Some a ball while some of them a Allah. Sight them a come from me satellites Allah. Army a man, we protect we border. Tactically place.
ทุกคนก็มีความเปื่อยมีความแบบเหนื่อยกันแล้วนะ เราก็เลยนับหน้าที่อ่ะเดี๋ยวมาถ่ายวิวข้างหน้าร้านให้ดูนะฮะ ว้าววับ บรรยากาศที่นี่ดีนะครับ ประเทศไทยเนี่ยอากาศดีนะ ดีที่ยังไม่ตายคือร้อนใช่ไหม <laughs> ไม่ร้อนหรอกผมพูดเล่นนั้นจริงแล้วที่นี่อากาศเย็นมากแต่แค่มีแดดแค่นั้นเอง UV ทำอะไรไม่ได้เพราะเรามีครีมกันแดดเรียบร้อยแล้ว นี่บรรยากาศที่นี่เขาก็ เหมือนให้อารมณ์ความเหมือนชื่อนะ The Montanus ได้ความเป็นโมร็อกโก โอเค yes let's go Coffee tea on me Coffee
เราก็มาต่อกันที่ร้านที่ 3 ร้านสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ โอ้โห จัดเต็มกันทั้งวันเลยวันนี้ ผมชอบร้านนี้ตรงนี้เลยครับผม มันมี The Glass House ตรงกลางร้านเลยอ่ะ มันได้ feel ความเป็นแบบ luxu และผมชอบไอเดียการตกแต่งที่ทำให้แบบ แดดมันเข้าถึงในร้านเยอะๆอย่างเงี้ยผมชอบมาก
ในขณะที่ทุกคนนะครับกำลังวุ่นกับการช้อปปิ้ง การถ่ายรูปอะไรเงี้ย คือเราก็เลยนำหน้าที่โอเค เดี๋ยวเราจะ มาเล่าให้ฟังกันว่าเรามาแวะร้านอะไรร้านนี้นะฮะเราก็มาแวะจริงเราเคยมาแวะแล้วครั้งหนึ่ง นะครับ ร้านชื่อ The Montanus นะครับ ที่เขาค้อเขาจะมีฝั่งเป็นคาเฟ่แล้วก็เป็นฝั่งเป็นรีสอร์ทนะฮะก็คือก็มีเป็น souvenir ช้อปปิ้งอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไร
我是你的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 小情人，你是我的小男神，这么完美。
คนตอนนี้คือเราอ่ะอิ่มมากเลยนะ แต่ว่า คือด้วยความอยากแวะก็เลยอยากจะจำเป็นต้องสั่งกินกลัวเขาจะว่าเอาเนาะ <laughs> เมื่อกี้เรา จะสั่งวอฟเฟิลไอศครีมคือตอนนี้ที่ร้านเขาก็เด็กไม่มีเด็กทำ เราเลยต้องสั่งโดนัทแล้วก็เครปเค้กไป2ชิ้น คือร้านเขาบรรยากาศดีมากนะทุกคนแต่ว่า ด้วยความที่ว่ามันไม่มีพนักงานช่วงนี้
美的小情人，你一定会爱上我。我是你的你的你的。